สวัสดีจ้าพี่น้อง ยามมาแรงเด้อพี่น้องเด้อ นี่ สวัสดีจ้าแล้วลูก จ้าเร็ว เห็ดตาแป๋วๆนี่ เมื่อยบ่ ตาแป๋ว โอ้ย เห็ดตาโล เห็ดตาโลแม่ เห็ดตาโลใส่กล่อง พุ่นพุ่นพุ่นนะพุ่นนะ แห้งเห็ดใส่ บอกอย่าเห็ด สิเมื่อเฮือนนั่นแม่เฒ่ามอนเด้อพี่น้องเด้อ สิเมื่อเฮือนอีแม่บัดนี้ค่ะพี่น้อง ข่อยนะสิเมื่อเฮือนอีแม่
สบายดีพี่น้อง พา นางมนต์เมือเฮือนแม่เด้อ
แม่ อันนี้ก็ทางแบงเซโนเด้อ หม่องเขาขายปิ้งไก่พี่น้อง ก็สิเมือเฮือนนะพี่น้อง
เซโนคิวรถเวียงจันทน์
แม่ แม่ โอ้ มีฮอดสไลเดอร์ บ่ได้เอามาหน้าน้อยมาเล่นสไลเดอร์มาแลง บ้านเกิดพี่น้อง บ้านเกิด บ้านเกิดเมืองนอน ดีใจได้ไหมเฮานะ เออ จักเป็นหยัง ดีใจได้ ได้มาเฮือนมาซาน เห็นแม่ เห็นน้อง เห็นอ้าย เห็นนุ่ง เห็นหมดทุกผู้ทุกคนพี่น้องค่ะ ดีใจได้มาเฮือนมาซาน ก็สิได้เมือเบิ่งอ้ายเบิ่งนุ่งทุกผู้ทุกคนนะพี่น้อง
มาบ้านมาเฮือน
แม่ เว้าหยัง เว้าหยัง หน้าน่ะใหญ่ๆ ได้ไหม มาหน้านี่หน้าใหญ่ บ่ดีใจบ่ ดีใจบ่ เงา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  ไปใส่ก็ไปนำกันแล้วเฮา จ้า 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 โอ้ย ถ่ายบ่ให้ถ่าย พี่น้องเอ้ย เฮ็ดจั่งใด๋ ถ่ายก็บ่ถ่าย มาฮอดเฮือนแล้ว พี่น้อง มาฮอดเฮือนบ้านเกิดแล้ว มาฮอดเฮือนฮอดซานแล้วเด้อ ฮอดเฮือนแม่เฒ่ามอนแล้วพี่น้องเด้อ พุ่น มาหน้าน้อย เฮือนแม่เฒ่าเจ้าจำได้บ่ ตอนเจ้ามาแต่น้อยๆอะนะ เออ เกิบก็บ่ใส่ได้พี่น้องพุ่น ฟ้าวมาเลย สอยัง นี่แหละพี่น้อง เฮือนแม่เขาก็ได้ อยู่จังซี่ละ มาละ เฮือนมูลเฮือนมัง ส่วนเพิ่นแม่นเจ้าสิม้างออกบ่ บ่ เราว่าบ่ม้างดอก เอาแบบนี้แหละ ม้าง อยู่แบบนี้แหละเราว่า โอ้ หมากนาวดกแท้เนาะแม่เนาะ มีต้นหมากยม ต้นหมากยมกะ หมากยมหวานบ่
เอาเพิ่นคือกระตาไก่ในใช้เมียเพิ่นอยู่ใช้บัดนี้
พี่น้องเฮือนตั้งแต่สมัยพ่อเขาอยู่พุ่นแหละพี่น้องเอ้ย เฮือนหลังเนี้ย ถ้าข่อยมาขอเราขึ้นฮอดแต่พ่อข่อย แม่มาเจ้าในซื้อมาจากไหนแม่
แลมโบ้แลมโบ้
แลมโบ้บ่โอ้แลมโบ้ แม่ป้ากล้วยอิหยังเจ้านั่นมันคือใหญ่ใช่แม่
ป้าตัวหน่วยบักใหญ่สำแคนนี่
ป้า
เพิ่นบอกข่อยตัดเพิ่นบอกข่อยตัดพวกค่ะ
ด เฮาเราบ่เคยเห็นต้นกล้วยอิหยังคือใหญ่
งามงาม กล้วยน้ำ ตัวน้ำ
มักทั่วยังก็แม่
ตัวให้ได้นี่นะ
ต้นมะฮุงเจ้ามันคือเรื่องแบบนั้น
เหลืองแล้วมันบวมน้ำฝนตกหลาย
มันถ่วมเนาะ
น้ำท่วมมันบวมน้ำ
พี่น้องเอ้ย
มันก็เลยเหลืองข่อยสิได้มันก็ดกดกหมากค่ะ กล้วยมันอยู่น้ำน้ำแล้วมัน
เห็น เฮือนมูลเฮือนมั่งเด้อพี่น้อง นะ
แล้วหมากมังกรข่อยเห็นบ่ฮะ
เฮือนนี่อันที่จริงนะมันสิหักลงแล้วแหละเพราะว่าหยังอีแม่เราก่อแล้วมันมีปูนค้ำก็เลยอยู่ได้ต่อพี่น้อง เฮือนตั้งแต่สมัยอีพ่อเราสร้างอยู่กับอีแม่พุ่นแหละ
ก็จังหวะนั้นพอติมันฝนลงแห้งนะฝนแห้งน้ำบวมหมดอันนี้ละเฮือนละเซลบัดนี้นะ
เออ แม่น
เฮือนละเซลเฮือนละเซลก็เลยก่อยึกข้างนั้นแล้วก็มายึกเคลื่อนครัว
แม่น
จังอยู่ได้นะ จังได้ยึกไว้จังอยู่ได้ก็สั้นนะขั้นบ่ได้ยึกอันนี้นะก็ตัวนั้นน่ะลงแล้ว
เอาจนไปบ่ได้พุ่นแล้วเนาะแม่เนาะยังอยู่ได้ก็อยู่ไปเนาะแม่เนาะ
ได้มาก้อนๆเขาก็สุกแล้วนะ
กินได้แล้วพ่อน่ะ
กินได้แล้ว
พี่น้องอีแม่เราพาเลาะ
เลาะเล่นน้ำแรง
เลาะเล่นยามแลงกับอีแม่ออกมาแล้วออกมาจากเฮือนแล้วเด้อพี่น้องเด้อ ออกมาแล้ว
ธุรกิจน้ำแรง
เออ รถก็หลายๆเนาะแม่เนาะ
ก็หลาย
เบิ่งพี่น้อง อยู่ทางแบงเด้อในทางแบงเซโนอยู่เซโนนะแม่เนาะบ่แม่นทางแบง แต่ทางแบง เมืองเซโนนะนี่เนาะ แม่นเมืองเซโน เออเขาเข้ามาฮอดเซโนได้เด้นี่แม่นบ่แม่ เออ เปลี่ยนแปลงไปหลายอย่างหลายแนวก็เจริญเลยพี่น้องมีเบิดทุกสิ่งทุกอย่าง เบิ่งรถล่างพี่น้อง ตัวใดก็แม่
แล้วตู้เพื่อนใกล้แม่เด้ใกล้เพื่อนแม่เด้นะคะโรตีเด้
เออแล้วมาขายโรตีบ่
ขายโรตี
มาแวะซื้อโรตีกับอีแม่ ซื้อโรตีกับอีแม่อีแม่เพิ่นซื้อโรตีพี่น้อง
ซื้อโรตีมากินพี่น้องอยากโรตี
โรตี อยู่เซโนเด้อพี่น้องอยู่เซโน
นางตูเพื่อนไก่กันกับเพื่อนแม่มอนนั่นแหละเพื่อนข้างๆกันนั่นล่ะคนขายโรตี
อืม
นี่ก็ธนาคารการค้าต่างประเทศ
ต้องอุ้มตลอดเลยพี่น้องติดหนทางป้าบ่ได้ ถ้าป้านี่โหแล่นออกถนน อะไรอะไรอะไร อะไรครับ จังไดก็เมื่อแล้วเบิดมื้อนะพี่น้องเอ้ยเมื่อยเมื่อยมื้อนี้ก็ได้ อืม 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 นั่งนั่ง นั่งค่ะแม่ ฮอดเฮือนแล้วก็มาแวะเฮือนสาวน้อยเด้อพี่น้องเฮือนสาวน้อยนี่สิอยู่หน้าทางเลยพี่น้องค่ะ อยู่หน้าทางพอดีเลยสาวมวยเราก็มาเล่น น้ำเอื้อยเพิ่นสาวมวย เบิ่งเด้อเบิ่งห่านเพิ่นเด้อบาดนี้พี่น้อง นี่ เฮือน ร้านค้าอันแม่น้อยเด้อแม่น้อยแฟมิลี่ นี่มาเยี่ยมมายามเฮือนเพิ่นนี่ก็รถสาวหมวยเป้าโกปันหานสาวหมวยนี่คักอหลี นี่พี่น้อง มาเล่นแล้วมาเล่นแล้วมาเล่นแล้วคุณน้องทอง น้องทองน้องนัด เพิ่นเจ้าของร้าน สบายดี FC แน่
พี่น้องพี่น้อง
มีแต่ผู้งามๆเนาะเห็นตัวจริงคือมีแต่ผู้งามๆสาวหมวยแห้งงามขาวจุนพูนอยู่
นั่งพร้อมหน้าพร้อมตา ได้งามได้ขโมยได้เฮาละ ละสาวน่ะขี้ไล่ได้ดำ
ของข่อยฮะข่อยหาขยะ ทั้งขยะ
สักสั้นกว่าเห็นว่า
อันนี้แห้งงามและสาวซ้ำน้อยขึ้นใหม่เฮ้ย ยิ้มเปื่อยๆอย่างแห้งงามและลูกสาวเดียวค่าดองคือสิแพงเนาะ เฮ้ยให้ได้ค่าดองหลายๆเว้าไปเนาะนัด
ถือใจให้ละละ
คนนะ ไม่ใช่สินค้า มาแวะเล่นนะแม่น้อยพอวันไปไสนี่พอวัน เราเห็นยัง
ตัดต่อคลิปเราบอก
เจอเฮือนแม่น้อย
วันกับแม่ลินกับพอดีมาเจอนะสาวเนาะ
แม่นพอดีเลย คือขี่รถงามแต่สมวย คือขี่รถโก้แท้
รถงามบ่มีเงินน่ะ
เอ้ยคือแท้
เอาที่นี่เอา
จะมาคือบ่มีเงิน
นี่
พายอยู่ทำไมยังซะ
กระเป๋าละล่ะพายไปมันเฮง
ป้า
อยู่เงินก็บ่หลาย
เอ้
แท้ๆเนาะเดี๋ยวนี้เราก็บ่ได้เห็นกันแต่โดนเนาะ
แม่นแม่นแม่น
ค่อยได้พ้อกันพี่น้องเอ้ย
ต่อไปจะไปแวะเล่นนะเด้อ
สิไปแวะเล่นบ่วันนี้ อันนั้นค่อยไปวันนั้นนะค่อยไปพ้อกันนะกับอันกับ FC กับน้องหักค่อยเลยบ่ได้แวะ
แม่นและธรรมดาแหละเฮาไปกับ FC เฮาไปเที่ยว
แม่น
ส่วนตัวของเฮาแบบว่าพูดแบบเฮาไปแต่เฮาหั่นนะสาวมวยก็ไปเด้อเจ้าเอารถใหญ่ข้ามไปโลด
รถค่อยข้ามบ่ได้รถเราข้ามบ่ได้รถ
อ๋อ
รถค่อยได้อยู่มาแต่พุ่น
อ๋ออ๋ออ๋อ
บ่ได้เรา
เออเออ
ไปกับคอมแล้วก็เขายึดเลย
อืม
เอาไปซื้ออยู่นั่น โอเคนะ
สาวมวยเพียงจัดขาวใช่เจ้า
งามเลยเราอะเนาะ
ป้าขาวขาวคือหยวกนี่แม่
ขาวเนาะเราเนาะ
บ่ปานนั้นดอก
มาวัดแม่ มาวัดกับคนดำนี่มา มาแม่กล้าได้นี่ เออ
สาวมน
เออ วัดมาบ่เชื่อนี่ มา มา มาวัดนี่แขนนี่ อ่ะ พี่น้องเบิ่งกันว่าไผขาว
คนขาวอยู่ เราน่ะคือขาวขาว
สาวมวยน่ะ เราขาวขาว เรางาม บ่คนบ่ใกล้เราดอก เรางามข่อย เออ อยากอายได้แม่นเว้า
แม่นแหละ
เราอายุหลายกว่าข่อย เรางามกว่าข่อย
หลายกว่าบ่ เออ
เออ เว้า เราเป็นน้าสาว
เรา 35 เนาะมน อันเฮานี่ โอเคอยู่ มันบ่คือกันอยู่ มันบ่ดำคือกันเนาะ
แม่น้อยก็งามกว่าข่อยอีก
โอ้ย อย่าเว้าได้นั่นเถอะวะ
อีหลี
เห็นแต่แข้วยิ้มบ่ได้ก็ได้
บ่ เจ้าหางาม เจ้างาม งามแบบว่าเรางามขำ
งามได้ละบ่ได้
นางมนเป็นคนงามขำ แนมแต่โดนแล้วฮู้จักว่างาม งามนานเบื่อนาง
คนนะ
เรามีสีหัก
ป้ามีสี <laughs> ป้าอย่าว่าเด้อ มีสีหัก มีแต่คนสั่ง
อ้าว ไผสั่ง ไผสิสั่งเจ้าเนาะ
พี่น้อง พี่น้อง บ่มี มันงามมีสีหักพะนะพี่น้อง
บ่ แม่เจ้าก็งาม ไอ้หมอนเราก็งาม
เว้าแล้ว อีแม่เรางามกว่าลูกเบิดทุกคน
โอ้ อดีตเอื้อยหักก็ได้
คักนะ
ไปนำกันตะกี้นักร้องโดยเฉพาะเด้อเพิ่นจุข่อยไปม่วนเนาะ ไปฮ้องเพลงกับม่วน ฮ้องเพลงม่วน
ฮ้องเพลงจริงๆแล้วแหละ
เอาไปงานบุญ
เราก็ฮ้องม่วน นางมนต์ก็
เสียงดีเบิด
ฮ้องม่วน นางอ้นก็ฮ้องม่วน
แต่ข่อยไปงานบุญซื่อๆเนาะ ไปบุญที่
ใส่เอามาลองนะแม่ เครื่องเสียงนะ
เออ
เอาเครื่องเสียงมาลองบ่
เอาลอง
เอามาลอง
แม่ มาเปิดได้
ลองดู ใส่ลองให้ข่อยฟังดู ข่อยอยากฟัง
อันข่อยนี่ ป้า เจ้าจานมันผ้าสิผ้านี่เสียงมันแหบ
ให้ยั่วให้แม่น้อยร้องเพลงให้ฟัง
ร้องบ่ม่วนนะ
เสียงมีไมค์มีหยังข้างในบ่นี่
ไมค์มันถ่าน
มา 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 ชนแก้วเด้อพี่น้อง
ไมค์กะหน้านะครับ เออ แม่นอยู่
มาไหม
น้ำละลาย
ร้องเพลงนี่เฮา
เนาะ
เฮ็ดคลิปแล้วก็ เออ สิร้องเพลงเด้อพี่น้องเด้อ ส่ำนี้แหละ
เออ
สั้นๆแหละ พากันม่วน เออ
สร้างสรรค์เนาะ
แม่น
เนาะไอ้หมอนเนาะ
ข่อยจะเมือเฮ็ดคลิปข่อย
เมือก็เมือแล้วเจ้า ข่อยสิอยู่
เออ
เบิ่งหลานเด้อ
เบิ่งหลานได้เจ้า
เออ อันสมุน
เอาเมือ
นางมุน